สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าใจว่าพี่น้องทุกท่านต้องสบายดีแน่นอนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เจอกันนี่คือช่วงของการที่เราจะ มารวมใจกัน แล้วก็ อธิษฐาน ต่อพระเจ้าของเราด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะนำให้ทุกคนได้อธิษฐานตามหัวข้อต่างๆ เรา ใช้เวลานี้นะคะ ในการที่จะให้ความสงบ แล้วก็คิดถึงความรักของพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเรา แล้วก็เราขอบคุณที่พระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงเรา แล้วก็ย้ำเตือนเราให้เราได้ มีความมั่นใจในการที่พระเจ้าทรงนำชีวิต ขอพี่น้องได้อธิษฐานร่วมกันนะคะ ในหัวข้อแรก ตามที่ทราบก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพหลายคนมีปัญหานะคะ แล้วก็ทุกคนด้วยกันในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะอาจารย์ดุสิตนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่ กลับมาพักฟื้นหลังจากเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บป่วยต่างๆ แต่ว่าอาการเหล่านั้นก็จะหายแล้ว แล้วก็กำลังฟื้นฟูร่างกายนะ ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลให้ร่างกายทุกคนได้รับการช่วยเหลือและการเสริมสร้างที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าเราร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะท่านอาจารย์ดุสิต ซึ่งเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงรักและทรงให้ท่านได้ผู้นำในคริสตจักรของเราที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องสุขภาพ และทราบว่าท่านก็มีอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ และขอบพระคุณที่พระองค์ทรงนำท่าน ช่วยเหลือเราแน่ใจว่าทุกอย่างเหล่านี้มาจากพระเจ้าโดยพระเจ้าจริงๆ ถ้าไม่ใช่การอัศจรรย์นี้ที่มาจากพระเจ้าและความเมตตากรุณาบางทีเรา ไม่คิดว่าอาจารย์จะมีกำลังได้ขนาดนี้และมารับใช้อย่างปกติ และเป็นตัวอย่างให้เราเห็นถึงการเอาจริงเอาจังในการรับใช้ด้วยความรักในพระเจ้า ขอบคุณกำลังที่พระเจ้าส่งเสริมผ่านท่านอาจารย์และ หลายๆคนด้วยที่กำลังพักฟื้นในช่วงหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่ปณีพ่อเสาพระองค์เจ้าค่ะ แล้วก็พี่พิงค์ด้วยได้ทราบว่าท่านไม่สบาย แต่พระเจ้าก็อยู่ด้วย และได้เห็นว่าท่านก็มีกำลังดีขึ้น และได้เที่ยวได้ไปที่ต่างๆ และอาการเจ็บป่วยนั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่พระเจ้าก็เปลี่ยนอย่าง อัศจรรย์และมีคำพยานที่ดีอยู่เสมอ และหลายๆคนที่ปลอดภัยจาก การกักตัว เพราะว่าอยากจะแน่ใจและต้องการจะทำสิ่งนั้น เพราะว่ารักคนอื่นเหมือนน้องแมวนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ ให้น้องแมว แคล้วคลาดพระองค์เจ้าค่ะและมีเวลาพักแล้วก็ได้มีเวลาที่จะสรรเสริญพระเจ้าผ่านทางพักของเธอ เธอมีคำพยานที่ดีและได้เห็นถึงความรักที่พระเจ้าเห็นแล้วว่าในสิ่งนั้นลูกของพระองค์จะได้พักและพระเจ้าก็นำให้มีความปลอดภัยขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตทุกคนและหลายคนที่ไม่ได้ออกชื่อด้วยเราอธิษฐานรวมกันวันนี้ว่า ขอให้สุขภาพของทุกคนนั้นปลอดภัยขอให้แคล้วคลาดจากสิ่งอันตรายและขอให้มีร่างกายจิตใจที่เข้มแข็งและอยู่ในทางของพระเจ้าและรับใช้พระองค์และรักพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเจ้าเป็นพิเศษในเรื่องนี้ก่อนคือหลายคนในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแต่กลับไม่มีรายได้นั้นมากเกินกว่าแล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมมากมายซึ่งเป็นพรจริงๆและเป็นสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับเขายินดีด้วยและขอให้พระพรนี้มีมากขึ้นอีกสำหรับลูกของพระเจ้าเพื่อท่านจะทำสิ่งดีสารพัดและพระเจ้าให้สติปัญญาในการบริหารจัดการที่ดีและสัตย์ซื่อกับพระองค์และขอบคุณอย่างเป็นพิเศษสำหรับหลายคนที่ไม่มีรายได้แต่ก็ไม่ได้มีความขาดแคลนอันนี้ก็เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่เกินที่จะจินตนาการและการที่จะ บรรณาได้ถึงพระคุณของพระเจ้าเพราะว่าไม่มีรายได้แต่ก็ไม่ขาดแคลนไม่ได้เป็นการทำให้เสียหายเสียชื่อพระเจ้าทรงประทานให้อย่างครบบริบูรณ์ไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆพระเจ้าปรารถนาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เชื่อฟังพระองค์และ ให้พระองค์ทรงนำจริงๆสำหรับการที่ไม่มีรายได้ เท่าเมื่อก่อนแต่พระองค์ก็กรุณาให้ผ่านพ้นทุกๆเดือนอย่างอัศจรรย์พระบิดาเจ้าค่ะและเราเชื่อมั่นใจว่าเราได้เรียนรู้บางอย่างจากสถานการณ์นี้เพื่อเราจะมีปัญญาในการที่จะดูแลและการบริหารจัดการในเรื่องของสัมมาอาชีพมากขึ้นเป็นเหตุให้เกิดความ สมบูรณ์และมีการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นและมองหาโอกาสที่จะ จัดการบริหารดูแล สิ่งที่พระเจ้าประทานให้เป็นทรัพย์สินก็ดีได้มากขึ้นมีการจัดการที่ดีมากขึ้นและมีความฉลาดมากขึ้นผ่านเหตุการณ์นี้และรู้จักที่จะ จัดสรรเก็บออมแล้วก็จัดสรรเงินเป็นส่วนๆเพื่อที่จะมีใช้อย่างไม่ขาดแคลนถ้ามีโอกาสอีกครั้งที่พระเจ้าจะให้ซึ่งเป็นอย่างนั้นแน่นอนเราก็จะได้เข้าใจแล้วและจะมีการดูแลทรัพย์สินของพระองค์พระพรของพระองค์ได้มากขึ้นอีกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงดูแลทุกคนแม้จะต่างสถานการณ์แต่ก็ไม่มีใครเสียหน้าเสียหายเสีย ผลประโยชน์ใดๆพระเจ้ายังคงให้สิ่งที่พระองค์สัญญาคือตามความจำเป็นนั้นไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเช่นเดิมขอบคุณพระเจ้าให้พระบิดาเราอธิษฐานเผื่อ หลายๆ ครั้งที่เราใช้ชีวิตในตอนนี้ซึ่งเป็นช่วงที่มีความอันตรายจากโรคภัยศัตรูของเรามีหลายทางโดยเฉพาะความคิดจิตใจหลายๆ ครั้งทำให้เรารู้สึกอ่อนแออ่อนกำลังนั่นก็เป็นศัตรูตัวหนึ่งที่รู้สึกทำให้เราไม่อยากที่จะทำสิ่งที่ดีหรือตามน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงกังวลมีความรู้สึกเครียดและมันก็ทำให้เราไม่อยากเข้ามาแล้วก็นมัสการพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเพราะนั่นเป็นป้อมปราการที่ขัดขวางพระวจนะพระบิดาลูกทั้งหลายไม่ต้องการเป็นแบบนั้นขอพระเจ้าให้แต่ละวันมีความกระตือรือร้นมีความจริงใจต่อพระองค์เข้าหาพระองค์อย่างสม่ำเสมอกระตือรือร้นเป็นคนที่ร้อนรนในทางของพระเจ้าและหมั่นที่จะเข้าเฝ้าใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าอย่าให้มีสิ่งใดมาแยกลูกออกจากพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะให้ลูกมั่นใจว่า พระเจ้าแหล่งแห่งกำลังและแหล่งแห่งความบริบูรณ์ทั้งสิ้นลูกจะมีความกระตือรือร้นและเป็นระเบียบในการที่เข้าเฝ้านมัสการเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานกับพระเจ้าวิงวอนอธิษฐานและบอกเรื่องราวทุกอย่างกับพระองค์วันต่อวันอย่างสม่ำเสมอมีระบบระเบียบมีวินัยถ้าสิ่งใดที่ ขาดไปในเวลาก่อนนั้นขอเปลี่ยนแปลงลูกและลูกขอกลับเข้ามาหาพระเจ้าและนมัสการพระองค์แล้วก็ใกล้ชิดกับพระองค์เหมือนเดิมเป็นเหมือนกระแหนงที่ติดอยู่กับเถาและไม่หยุดที่จะ ออกผลเป็นผลที่ดีเป็นต้นไม้ที่ดีเป็นผู้ที่รับพระพรที่มาจากพระเจ้าและมีความสม่ำเสมอในการที่จะแสดงความรักผ่านทางนมัสการและอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเพราะนี่คือหนทางที่จะปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้ขอพระเจ้าสนับสนุนข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะทำสิ่งนั้นให้มีความเป็นตารางชีวิตและมีความสม่ำเสมอตลอดทั้งข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะได้รับการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าจากการดูแลและสนับสนุนที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นใจว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลายดุจเลี้ยงแกะข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ขัดสนจะมีสิ่งดีจำเป็นไม่ขาดแคลนใดๆและจะมีมากขึ้นเพื่อทำสิ่งดีสารพัดอย่างไม่จำกัดและเพื่อที่สัตย์ซื่อและนำส่วนของพระองค์เข้าไปยังพระวิหารของพระองค์เพื่อจะมีอาหารในท้องพระคลังของพระองค์อย่างไม่ขาดแคลนพระเจ้าข้าลูกมั่นใจว่าพระองค์จะนำย่างเท้าของลูกทุกคนไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จพระองค์จะนำข้าพระองค์ทั้งหลายและเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลายพระพรและทานพระกรของพระเจ้านั้นคุ้มครองป้องกันภัยแผด ผ่านพ้นสิ่งอันตรายทุกทางพระองค์จะให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแคล้วคลาดและไม่มีสิ่งใดมาทำลายชีวิตของข้าพระองค์และข้าพระองค์จะสัตย์ซื่ออยู่ในทางของพระเจ้าขอการเลี้ยงดูของพระองค์ขอการช่วยเหลือและขอทรงตอบแทนทุกมือที่ขยันให้เกิดผลงานที่ดีและมีกำไรขอพระเจ้าดูแลทุกคนในด้านสติปัญญาความคิดที่จะรู้เท่าทันทุกเหตุการณ์พระองค์เจ้าค่ะจะไม่ เป็นเหยื่อหรือมีสิ่งใดมาทำลายในช่วงของความอ่อนแอและมีการแปลกใหม่นี้ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางอาชีพทางสุขภาพทางความสัมพันธ์หรือทางใดๆก็ขอให้สมบูรณ์ไปด้วยพระพรและสันติสุขที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนให้ปลอดภัยจากอันตรายซึ่งทุกอย่างด้วยและข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตเพื่อการสรรเสริญและให้เกียรติพระองค์เท่านั้นจึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน